สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพี่น้ำเมย สาว Influencer Planner อาชีพใหม่ที่มาแรงมากในยุคดิจิทัลตอนนี้ จะพาไปรู้จักแบบ Insight ตั้งแต่ Daily Routine ขั้นตอนในการทำงานในแต่ละวัน ว่าจะมี Challenge Opportunity รวมไปถึงมี Career Advancement การเติบโตในสายงานนี้ยังไงบ้าง พร้อมกับฟังเทคนิคดีๆ ในการเตรียมตัวเข้าสู่สายงานนี้อย่างแท้จริง ก็ไปรู้จักกับพี่น้ำเมยกันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็คือชื่อพี่เมยนะคะ อ่ะ ก็ตอนนี้เป็น Influencer Planner ที่ YDM Thailand ค่ะ อืม
Influencer Planner ก็คือเป็นอาชีพหนึ่งในสายของ
อืม
Marketing การตลาด
ใช่
โอเคแล้วบอกคร่าวๆหน่อยว่า job description คืออะไร
อืม โอเคค่ะ ก็ตัว job description นะคะ ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครรู้จัก strategic planner มาก่อน มันก็คือจะคล้ายๆกันตรงที่มีการวางแผนเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราจะวางแผนคนละเรื่องนะคะ strategic planner เนี่ยเขาก็จะดูเหมือนcommunication โดยรวมเนาะภาพใหญ่ แล้วก็ของเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน digital tools ของเขาก็คือเป็น KOL หรือว่า influencer นั่นเอง ใช่ ในส่วนของพี่อ่ะพี่ก็จะทำแบบ ตั้งแต่เหมือน analyze ก่อนว่า เอ๊ะ แล้วแคมเปญเนี้ยจากบีที่เราได้รับมา เราต้อง เหมือนทำให้มันไปในทิศทางไหนอย่างเงี้ย ก็ดูก่อนว่าอาจจะดูเทรนด์ของตอนนี้หรือว่า อินฟลูเอนเซอร์ที่กำลังมาในตอนนี้เขากำลังฮิตฮอตกันเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็บวกกับแบรนด์หรือสินค้าของเราเนี่ยแบบมีปัญหาเรื่องอะไรแล้วเราต้องแก้ให้เขายังไงบ้าง ใช่ ก็มากำหนด ตรงนี้เป็น challenge ของเราเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาแบบ planning plan ออกมาแล้วว่า ด้วยโจทย์แบบนี้เนี่ยเราจะใช้อินฟลูเอนเซอร์แบบไหนบ้างทำคอนเทนต์อะไรแล้วก็ เหมือนมีtactic การเล่นยังไงบ้างโพสต์เวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปจนถึงก็ challenge ของเราก็จะเป็นแบบการเลือกอินฟลูเอนเซอร์ให้เข้ากับแบรนด์เนาะให้เข้ากับคอนเทนต์ tactic นั้นๆอะไรเงี้ยมันก็แต่ละครั้งมันก็จะมีโจทย์ที่ไม่เหมือนกันใช่แล้วก็พอจบแล้วเราก็ขายแผนใช่ไหมพอขายแผนผ่านปุ๊บก็ส่งต่อให้ทีม Operation ที่เขาจะนำแผนของเราไปดำเนินการต่อให้มันแบบเกิดขึ้นได้จริง พอหลังจากดำเนินการทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ ทำ report ด้วยว่า หลังจากที่เราทำไปเนี่ยผลลัพธ์ของมันคืออะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อืม
ใช่ประมาณนี้ อืม
โอเคค่ะก็ภาพรวมหลักๆก็เหมือนตรงชื่อเลยเนอะก็คือ influencer planner ก็คือเป็นคนวาง
อืม
ทำ research เกี่ยวกับ influencer ว่า
อืม
มีคนไหนที่น่าสนใจหรือว่า relate กับบริษัทไหนบ้างแล้วก็คือเหมือนวางแผน
อืม
ไปเลยว่าเราจะใช้คนนี้แหละ ในการแบบ
ใช่
PR ให้นะอืม
ใช่ เพราะว่าแบบถ้าดูจากการเติบโตก็คิดว่าเป็น marketing tools อันหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะทุกเหมือนแบบอะไรนะที่เขาคุยกันว่าเด็กๆ ตอนนี้อยากเป็นอะไรโตไปอยากเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง
มันก็เป็น tools ที่แบบมีของเล่นให้เยอะอยู่มากเลยในเมืองไทยอะไรเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนอาชีพใหม่เลยก็ว่าได้ใช่ไหม
ใช่ใช
แบบบางคนอาจจะ
่
ยังไม่ค่อยรู้จักสายงานทางด้านการตลาดสายนี้มาก
อืม
ก็อาจจะแบบเอ้ยมันมีอยู่ด้วยนะ อะไร
อืม
อืม มันก็เพิ่งเกิดใหม่เหมือนกันนะอืม
อืม
ใช่
เมื่อก่อนเหมือนจะมีแค่แบบดาราที่แบบโอเคจะมา
อืม
present สินค้าแต่ตอนนี้ก็แบบอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบรู้สึกใกล้ชิดกับใช่
ใช่ ใช่
อะไรอย่างนี้
จะเล่าถึงว่าแบบความแตกต่างของดารากับอินฟลูเอนเซอร์นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แบบอย่างดาราเนี่ยเราก็จะเห็นภาพเขาในพรีเซนเตอร์นะเพราะพรีเซนเตอร์ตรงตัวเลยก็คือแบบภาพใหญ่แต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์ก็คือคนที่สามารถ influence ได้จริงๆเหมือนเราแบบ อยากรู้เรื่องเครื่องสำอางเราก็ต้องติดตามคนที่เป็น beauty blogger เขาถึงจะสามารถดึงดูดใจให้เราแบบไปซื้อตามต่อได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ดาราคนที่เป็นตัวใหญ่ๆแต่ว่าเป็นใครสักคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆแล้วเราก็สนใจเขาแล้วก็เอ๊ะชอบเหมือนชื่นชอบแล้วก็เชื่อในคำแนะนำของเขาอะไรเงี้ยเลยไปใช้สินค้านั้นๆอืม
อื
ใช่ประมาณนี้
ม เฮ้ยก็ฟังดูแบบงานคือน่าสนุกมากๆเลยจริง
อืม
อืม
ๆโอเค ต่อไปนะคะก็เดี๋ยว
ค่ะ
ไป next topic กันดีกว่า อยากให้พี่เมย์ลองเล่า
อืม
daily routine คร่าวๆว่าแบบ การทำงานในแต่ละวันเนี่ยเออเราต้อง
เจออะไรบ้าง
ทำอะไร plan ยังไง
อืม routine เนาะก็คือตื่นมา เปิดคอมเลย meeting ก่อนตอนทุกเช้าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เรา work from home กันหมดใช่ไหมเราก็จะต้องมีแบบวิปเนาะว่าแบบแต่ละวันน่ะทุกคนจะทำอะไรกันบ้างตอนนี้งานแต่ละ process ไปถึงตรงไหนแล้วอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบประชุมทุกเช้าก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็จะไปเริ่มนั่งทำแผนของตัวเองแล้วว่าอ่ะวันเนี้ย เราต้องทำแผนอะไรบ้างก็หาข้อมูล เกี่ยวกับแผนของเราเนาะก็จะมีข้อมูลแบบคู่แข่งด้วยบางทีข้อมูลของ target เนาะแล้วก็ ข้อมูลของสินค้าของเราเหมือนกันก็สามด้านครบเลยใช่แล้วก็เอามานั่งคิดไอเดียบางทีคิดไม่ออกก็จะแบบไปเล่น TikTok ดูอะไรเงี้ย <laughs> เราก็จะได้ไอเดียจาก TikTok เพราะว่าเราก็เหมือนชีวิตประจำวันเราก็อยู่กับอินฟลูเอนเซอร์ตลอดเวลาเข้า YouTube บ้างเข้า Facebook เพื่อที่จะเสพคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เอาไอเดียเนี่ยมาทำงานก็ plan ซึ่งแต่ละวันอ่ะมันจะไม่ได้แบบ เป๊ะๆว่ากี่โมงเราทำอะไรซึ่งมันแบบอันเนี้ยชอบเพราะว่ามัน flexible เนาะเราสามารถจัดการเวลาของตัวเองได้คือแบบให้มันตรงตามเวลาที่เราต้องส่งแผนอะแค่นั้นแหละพอแล้ว
อืม
ใช่ อืมก็แล้วแต่สไตล์ของ planner แต่ละคนว่าเขาชอบทำงานยังไง
อืมเฮ้ยก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่มีความค่อนข้างแบบ
อืม
โอ้ flexible ด้วยแต่คือเราก็ต้องมีความ manage เป็นด้วยคือถ้าไม่ manage
ใช่
คำว่า plan ก็คือเป็นชื่ออยู่แล้วว่าเราต้อง plan ออกมานะ
ใช่
นี่ก็คือแบบ มีความ challenge อยู่นะแอบมีความ
อืม
เออเหมือนจะเป็นคนที่มีความแบบ
ใช่
creative ในตัว
ครีเอทีฟด้วยเออ
จะต้องหาไอเดียใหม่ๆมาแบบ
อืมแล้วก็ต้องมี logic ในตัวด้วย
อ่า
<laughs> เออ
เฮ้ยเฮ้ย challenge มาก
เฮ้ย ถือว่าน่าสนใจอะต่อไปจะถามพี่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง challenge opportunity
ตรงประเด็นพอดีเลย
แบบสิ่งที่ท้าทายแบบอะไรที่คิดว่าท้าทายเกี่ยวกับอาชีพนี้บ้าง อืม
อืม พี่ว่าคิดว่าความท้าทายอีกอันก็เป็นเหมือน อินฟลูเอนเซอร์เราเป็นเหมือนบุคคลที่สามเนาะที่พูดกับแบรนด์เนี้ย ถ้าความท้าทายก็มีหลายมุมทั้งมุมลูกค้ามุม marketing เองอะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่พี่คิดว่า ก็คงเป็นมุมแบบอินฟลูเอนเซอร์นะตอนเนี้ยเหมือนทุกคนรู้แล้วว่าเขาแบบขายของอะสปอนเข้าใช่ไหมล่ะขายของอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วคนก็ เหมือนไม่ได้กลับมาเชื่ออินฟลูเอนเซอร์เหมือนยุคก่อนหน้านี้แล้วอะเพราะว่าทุกคนรู้ว่าอันนี้คือสปอนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังเป็น challenge อยู่ในมุมแบบ influencer marketing นะว่าแล้วเราจะยัง influence คนได้ยังไง ในขณะที่คนก็
อืม
เออเพราะว่าทุกแบรนด์อะใช้ท่าเดียวกันหมดตอนนี้แบบจ้าง tie-in ทั้งคอนเทนต์อะไรเงี้ยซึ่งคนก็แบบอ่ะจ้างนี่
อืม อืม
ก็เหมือนแบบความจริงใจอะไรเงี้ยก็อาจจะดูน้อยกว่าช่วงยุคแรกๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นความท้าทายแบบเออแล้วเราจะทำยังไงดี
อืมจริง
ใช่มันก็จะมี way แบบเหมือนตอนเนี้ยคนก็เริ่มใช้อินฟลูเอนเซอร์เป็นเหมือน media ชนิดหนึ่งอะเหมือนแบบพื้นที่โฆษณาแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ทำโฆษณาแล้วก็สนุกกว่าโฆษณาที่แบรนด์พูดออกมาแต่ว่าพูดโดยบุคคลที่สามอย่างเงี้ยอันนี้ในมุมมองของพี่นะ
อืม อืม
มันเลยกลายเป็นแบบแรง influence มันเลยตกลง ลดลง
ค่ะสำหรับtopic ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง career advancement ก็คือแบบ ความก้าวหน้าการเติบโตใน
สายอาชีพนี้
สายงานอาชีพนี้ก็ จะมีแบบแนวทางไหนบ้าง
อืมโอเคพี่อาจจะแบบกว้างๆนิดนึงเนาะเหมือนแบบ career path เนี้ยก็แบ่งใหญ่ๆเป็น3ทางเท่าที่พี่เห็นนะก็จะเป็น way แบบ influencer เนี่ย influencer planner เนี่ยก็เติบโตไปเป็นเหมือน director เนาะไปเป็น senior ก่อนไปเป็น director ต่างๆไปจนถึงสามารถแบบ อาจจะไปเป็น CMO ของ marketing อยู่ในฝั่ง agency ของเราได้อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นอีกสายก็อาจจะเติบโตไปเป็นสาย consult ทำ freelance เองมีบริษัทเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันที่3ก็คืออาจจะเติบโตไปเป็นmarketer หรือว่า brand manager ของฝั่งแบรนด์ก็ได้ค่ะ
อื
อืม
ม
ใช่
รู้สึกเลยว่าเป็นแบบ ก็คือ มันโตได้มันเป็นงานที่มันโตได้หลายแนวเหมาะกับความต้องการของเราว่าเราชอบ
อืม
ทางด้านไหนแล้วเราอยากจะเป็น expert ทางด้านไหนเออ
อืม อืม
อืม แล้วขอถามแบบส่วนตัว ในมุมมองของ
ได้
พี่น้ำเมยนะว่า
อืม
เติบโตไปในด้านไหนอะคะ
เออตอนนี้เหรออ่ะใจจริงพี่เนี่ยเพิ่งมาพอทำงานมาได้สักปีกว่าๆก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ เออชอบที่ได้จัดการเวลาเองเนาะแล้วทุกอย่างมันก็ ขึ้นอยู่กับเราได้ไงพี่ก็เลยชอบ way ที่แบบไปเป็น consult หรือไปเป็นฟรีแลนซ์ของตัวเองมากกว่า แล้วก็รวมถึงแบบโจทย์ที่ได้รับมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถคิด แบบ control มันได้แล้วก็ใช้ creativity ได้ในมุมของเราเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือน process ในบริษัทพี่อาจจะติดเรื่องแบบ เออเหมือนทำงานต้องเข้ากี่โมงออกกี่โมงมีการนับวันหยุดโน่นนี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าบางทีไลฟ์สไตล์บางอาทิตย์เราก็อยากหยุดไปเลยหนึ่งอาทิตย์ <laughs> เพื่อที่แบบไปท่องเที่ยวแล้วก็เก็บเกี่ยวไอเดียอะไรเงี้ยเออแล้วอีก3 เดือนเราอาจจะทำงานไม่หยุดเลยก็ได้อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าอยาก manage เวลาเอง ก็เลยคิดว่าอยากเป็นแบบฟรีแลนซ์หรือ consult อะไรเงี้ยจ้ะ
ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนเนาะว่าจะออกแบบชีวิต
ใช่
ในระยะยาว
อืม
ก็เหมือนแบบ ก็ต้องวางแผนด้วยเพราะว่าคือเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆอืม อืม
ใช่
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์อาชีพ Influencer Planner นะคะ ในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้ำเมยมากๆเลยนะคะ ที่มาเผย Insight ความรู้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเกี่ยวกับอาชีพนี้นะคะ สุดท้ายก็หวังว่าถ้าใครสนใจก็สามารถมาฟังคลิปนี้แล้วก็เก็บนำไปต่อยอดพัฒนาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ